วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
สวัสดีผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้ง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและขออัญเชิญอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรแด่ท่าน พร้อมครอบครัวให้ประสบพบแต่สิ่งอันเป็นมงคล มีความสุขความเจริญ ปราศจากพยันตรายทั้งปวง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งและสำลิดผลและสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีผู้บริหารพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและประชาชนทุกท่านครับ เนื่องในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมศาสตราจารย์สันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์ กรรมการการเลือกตั้ง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านพร้อมครอบครัว จงประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล มีความสุข สมบูรณ์ พูนลาภ ขอให้คลายจากทุกโศก ปลอดโรคภัย และขอให้สำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
ในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผมดร.ธิติเชษฐ์ นุชนาถ กรรมการการเลือกตั้ง ขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้มอบสิ่งดีปีเปรมเกษมสมัย กิจก้าวไกลสุขสวัสดิ์พิพัฒน์ผล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกสรรบันดาลดล พรมงคลให้พร้อมพรั่งยั่งยืนนาน ขอให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขเกษมสำราญและสำลิดผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่าน ในวาระดิถีอันเป็นมิ่งมงคลนี้ ผมนายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ จงโปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จ แคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา บรรลุผลทุกประการ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์